ค่ะใส่บาตรเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ใส่บาตรต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ทุกท่าน ดอกไม้สวยนะคะ ดอกไม้ออกเต็มต้นเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ระหว่างรอพระนะคะ ก็เลยมาถ่ายต้นไม้หน้าบ้าน เช้านี้หกโมงยี่สิบพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นดีนะ ท้องฟ้ายังมืดมิดอยู่เลยนะคะ ก็ใกล้ แสงสว่างก็ขึ้นมาเรืองๆแล้วนะคะ
แล้วสืบสวนทวนความไม่ค่อยรู้ แต่จิตใจซึ้งกับบรรยากาศ ของการไปฟังเทศน์ฟังธรรม ได้อย่างแม่นยำ ทุกๆครั้งที่เดินกลับจากวัด มาถึงบ้านกับโยมแม่ ภาพจิตใจที่แสนงดงามที่โยมแม่ อาบน้ำแต่งตัวเอาผ้าสบายพาดบ่า เด็ดดอกพุทธรักษาดอกมะลิเด็ดหัว ถือขันใส่ดอกไม้ใส่ตะกร้า อุ้มไปวัด แล้วพระอาจารย์ถือตะกร้าใส่ขนมเดินตาม ชาวบ้านเต็มวิหาร ไหว้พระทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิแล้วกลับออกมา รู้สึกเหมือนอิ่มเหมือนเต็มเลย สมัยนั้นไม่รู้หรอกว่าจะใช้ศัพท์อะไร แต่สมัยนี้รู้แล้ว เขาเรียกว่าปีติธรรมหรือธรรมะปีติ เกิดความอิ่มอก ถ้าใช้คำไทยแท้ๆเรียกว่า เกิดสภาวะได้รับการชุบชูใจ ที่คนรุ่นใหญ่เขาใช้คำว่า healing healing ได้รับการเยียวยาได้รับการบำรุง nourishment ได้รับการบำรุงจิตใจ คือบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศลที่โยมแม่พาไปรู้จักพาไปคุ้นเคย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะ
จากนั้นพระอาจารย์ก็ไปชวนเพื่อนๆพากันไปวัด
สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ตามพ่อตามแม่ ไปคุ้นเด็กวัยรุ่นสี่คน
จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส
พากันไปวัด
ยะถา
ตามพ่อ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
ตามพ่อตามแม่ พออยู่ปห้า
สุขัง
หลงรักในบรรยากาศของบุญของกุศลที่โยมแม่พาไป
พะลัง
พบกับพระพุทธศาสนาที่แสนประเสริฐ สิ่งที่วัดก็ มีห้องสมุด มีหนังสือส่งมาบริจาคแจกทั่วประเทศ ทุกครั้งไปวัดก็จะไปหมกอยู่ที่ห้องสมุดนั่น
นำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้ตื่นมาให้หน้าตาสดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวก และพลังบุญเธอนะคะ สาธุสาธุ รับบุญร่วมกันรับพรปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ วันนี้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทำกิจการใดๆพันสำเร็จพันสำเร็จตลอดทั้งวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ